เนี่ย หิมะถ้าเป็นแบบเนี้ย ลื่นมาก เวลาเดินต้องระวัง แต่ถ้านุ่มๆแบบเนี้ย เนี่ย นุ่มๆแบบเนี้ย เนี่ยโอเค แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ลื่นสุดๆ เพราะว่ามันเริ่มจับก้อนแข็งคนเดินย่ำไปย่ำมาไง น่ากลัว แต่ถ้านุ่มๆแบบเนี้ย แถวแนว แถวแนวแบบเนี้ย เดินง่าย แต่แบบเนี้ย เดินยากมาก น่ากลัวเนี่ยทางเดินแบบเนี้ย เนี่ยเวลาเดินต้องระวัง เหมือนเราเดินบน ลานสเก็ตน้ำแข็งอะ ทั้งที่มันขรุขระนะ แต่ว่ามัน เป็นน้ำแข็ง น่ากลัว ล้มทีตูดเจ็บเลยล่ะ